สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ ปาเพื่อนๆมาชมฝายน้ำล้นนี่เนาะเจ้าเนาะฝายน้ำล้นที่บ้านหนองลาย ตำบลเกาะคา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางเจ้า ช่วงนี้ เปิ้นกำลังปล่อยน้ำเขื่อนมาเนาะเจ้าเนาะ แล้วก็ก็เลย น้ำก็เลยขึ้นเนาะเจ้าเนาะ น้ำก็ไหลมาที่ฝายน้ำล้นบ้านหนองลายนะเจ้า น้ำตัง หลังฝาย ใสใสเจ้างามดีเจ้า สดชื่นงาม น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ธรรมชาติงดงามนะเจ้าที่ที่ฝายเนี่ยเย็นเย็นเจ้า ฟังเพลงนะเจ้าเนาะ เพลงพิณริมโขงเจ้า บ่มีลิขสิทธิ์เจ้า ขอบคุณเพื่อนๆนะเจ้าที่เข้ามารับชมเจ้า มาอยู่ที่ฝายนี่เย็นเย็นเจ้าอากาศสดชื่นเจ้า น้ำใสใสเจ้า อันนี้ถ่ายตรงตรงตรงแม่น้ำนะเจ้านี่ ดูน้ำไหลเจ้า เพื่อนๆเจ้าคลิปนี้ใกล้จบแล้วนะเจ้า อีกประมาณหนึ่งนาทีจบนะเจ้าเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆนักๆนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฮือระวี Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะเจ้า ขอบพระคุณเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายฝายกั้นน้ำบ้านหนองลายเนาะเจ้าเนาะ งดงามนี่เจ้า สวยงามน้ำใสเจ้า ไหลเย็นเห็นตัวปลา สวัสดีนะเจ้า